สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับทุกท่านที่ส่งเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับทางร้านจะอธิบายตอนนี้นะครับ ว่าทางร้านประกาศรับซื้อตอนนี้เป็นแบบไหนนะครับทุกทุกท่านกรุณาดูคลิปให้จบนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบนะครับว่าเหรียญแบบนี้ ขายได้หรือขายแบบไหนแบบกรุณาดูคลิปให้จบนะครับนะครับทุกท่านนะครับบางคนนะครับบอกว่า เนี่ยรับเนี่ยผมอธิบายก่อนนะครับ หลายคนที่พูดมานะครับ ไม่ คุณดูคลิปไม่จบมาแล้วคุณก็มาบอกว่าทางร้านรับซื้อไม่จริงนะครับ โอ้โหหลายหลายคนมากนะครับ นะครับอย่ามาโจมตีกันเลยนะครับทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบนะครับขอร้องนะครับผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมวางเหรียญก่อนนะครับทุกท่าน นะครับแล้วผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ ขายได้นะครับและผมรับซื้อจริงนะครับตอนนี้นะครับนะครับรับซื้อด่วนเลยนะครับ นะครับผมจะอธิบายช่องทางการติดต่อก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับรอสักครู่นะครับอ่าทีมงาน ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับใจเย็นๆนะครับทุกท่าน ดูไปช้าๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับทุกท่านหลายคนใจร้อนแล้วคุณก็ มาบอกว่าทางร้านรับซื้อไม่จริงคุณดูคลิปไม่จบนะครับทุกท่านดูคลิปให้จบก่อนนะครับขอร้องนะครับนะครับคุณต้องใจเย็นๆนะครับคุณจะได้รับเงินกลับบ้านไปแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้แล้วนะครับนี่เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับกรุณานะครับถ่ายรูปมาประเมินราคานะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับต้องถ่ายให้ชัดๆนะครับแต่ถ้าใครถ่ายไม่ชัดต้องขอผ่านนะครับขออ่านแต่ไม่ตอบกลับนะครับเพราะว่าทางร้าน ดูไม่รู้เรื่องนะครับต้องนะครับใจเย็นๆนะครับทุกท่านอย่าใจร้อนนะครับคุณถ่ายรูปมาคุณก็ต้องถ่ายให้ชัดนะครับทางร้านจะได้ดู ง่ายๆและตอบ ว่ารับซื้อหรือไม่รับซื้อนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะเรามีทีมงานนะครับตอบไลน์ทุกวันนะครับทุกท่าน ผมรับซื้อจริงนะครับไลน์ของผมเข้าได้ตลอดนะครับต้องเป็นไลน์นี้เท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับไลน์นี้เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเข้าเรื่องนะครับ ผมไม่อยากอ่า พูดมากแล้วและมีนะครับอ่าคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์ได้นะครับทุกท่านแต่นะครับผมคำเตือนผมวันนี้นะครับผม เดือดเหมือนกันนะครับบางคนนะครับคอมเมนต์มาว่า นะครับคำที่ไม่สุภาพนะครับคำที่ไม่สุภาพ คุณ ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ คุณนะครับคุณจะโดนฟ้องนะครับผมบอกแล้วผมจะเอาจริงนะไอ้พวกที่แม่นคอมเมนต์ไม่ค่อยดีนะครับไม่สุภาพนะครับ ย้ำเลยนะครับห้ามคอมเมนต์นะครับคำที่ไม่สุภาพนะครับ อย่ามาโจมตีกันนะครับขอร้องนะครับทุกท่าน ผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ บอกไว้เลยนะไอ้พวกที่ นะระวังตัวไว้ด้วยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับห้ามคอมเมนต์คำไม่สุภาพเข้ามานะครับ หลายคนแล้วเดี๋ยว ผม เดือดเมื่อไหร่นะครับ ผมตามถึงบ้านนะครับผมบอกไว้ก่อน นะครับ นะครับระวังตัวไว้ด้วยนะครับ คนที่นะครับคอมเมนต์ไม่ค่อยสุภาพนะครับนะครับ ผม รับซื้อจริงที่ช่องของผมนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยนะครับตอนนี้ไม่ไม่พูดมากแล้วนะครับนะครับนี่เหรียญแบบนี้นะครับ อ่านี่ เหรียญแบบนี้นะครับ ที่ทุกท่านส่งเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ อ่าเป็นจำนวนมากเลยครับเหรียญสองบาทแบบนี้นะครับ นะครับ ปีเยาวชน นะนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับ เนี่ยพศสองพันห้าร้อยนะฮะ ยี่สิบแปดนะครับเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ นะครับทางร้านตอบไลน์แทบไม่ทันนะครับอ่าส่งเข้ามานะครับขายได้ไหมครับพี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่ แบบนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับ อ่า ยังไม่มีราคาครับและเหรียญปกตินะครับบอกไว้เลยนะครับแต่แต่นะครับผมจะบอกเลย ผมรับซื้อนะครับเป็นถุงนะครับทุกท่านถ้าใครมีเป็นถุงแบบสภาพสวยๆนะครับไม่ผ่านการใช้งานติดต่อทางร้านได้นะครับผมให้ราคาสูงนะครับมากกว่าหน้าเหรียญแน่แต่เป็นสภาพนะครับ แบบในถุงนะครับย้ำนะครับต้องเป็นในถุงนะครับแล้วส่งมาประเมินราคานะครับ รับซื้อนะครับรับซื้อแต่ถ้าทุกท่านลองสังเกตนะครับเหรียญนะครับ นะครับหยิบเหรียญทุกท่านขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยทุกท่านเหรียญเนี่ย นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้นะครับแล้วคุณลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูนะครับหยิบเหรียญไปช้าๆนะครับแล้วหมุนนะครับหมุนนะครับ หมุนนะครับนี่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  ครับหมุนไปช้าๆนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่เป็นแบบพระเศียรตรงนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับเนี่ยแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับเนี่ยเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับนะครับเหรียญสองบาทนะครับผลิตมาหลายนะแบบนี้นะครับผลิตมาห้าล้านกว่าเหรียญนะครับนะครับหลายรุ่นหลายแบบนะครับเหรียญสองบาทนะครับแบบนี้ก็นะครับส่งเข้ามากันเยอะเหมือนกันนะครับนี่ เหรียญแบบนี้นะครับนี่ด้านหน้านะครับ จะเป็นนี่ครับ อ่ารัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญสองบาทนะครับท่านด้านหลังตาเป็นเป็นอ่าด้านหลังตาแผ่นดินนะครับพศสองพันห้าร้อยสาม สามศูนย์นะครับก็ส่งมาเป็นจำนวนมากนะครับนะครับแบบนี้ผมไม่รับซื้อนะครับแบบนี้แบบนี้เห็นไหมครับเป็นพระเศียรตรงนะครับไม่รับซื้อนะครับ ย้ำนะครับทุกท่านเป็นพระเศียรตรงไม่รับซื้อแต่ถ้าใครพบเจอนะครับเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับเป็นเหรียญสองบาทและเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ย้ำนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกอ่ะจะเป็นพระเศียรตรงทั้งหมดนะครับจะเป็นพระเศียรตรงทั้งหมดแต่ถ้าใครพบเจอ เป็นเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับหมุนไปช้าๆนะครับเดี๋ยวขอซูมซูมกล้องก่อน ย้ำเลยนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อสูงสุดนะครับราคานะครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับนี่ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นพระเศียรกลับอันนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับทุกท่าน เนี่ยแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับอย่าส่งเข้ามานะครับเพราะว่า บอกเลยนะครับต้องเป็นแบบเหรียญเดียวนะครับไม่รับซื้อนะครับถ้าเป็นแบบถุงนะครับเป็นแบบถุงจะรับซื้อนะครับเนี่ยเป็นพระเศียรตรง นะครับไม่รับซื้อนะครับย้ำเลยนะครับไม่รับซื้อแต่ถ้าทุกท่านลองไปกลับเหรียญของท่านนะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับย้ำนะครับนี่นี่ นี่ดูนะครับเหรียญสิบบาทนะครับที่ระลึกนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับเห็นไหมครับคุณจับเหรียญให้มั่นคงนะครับและหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับ หมุนไปช้าๆนะครับเนี่ยเป็นพระเศียรกลับ มีอยู่จริงนะครับทุกท่าน ลองสังเกตเหรียญทุกท่านนะครับเหรียญสองบาทนะครับ ปีแบบไหนปีอะไรก็ได้วาระอะไรก็ได้นะครับหลายวาระเลยนะครับนี่วาระนี้ก็สิบล้านเหรียญนะครับผลิต ส่งมาเป็นจำนวนมากแบบนี้ยังไม่มีราคาถ้าเป็นถุงนะครับ ผมรับซื้อส่งรูปมานะครับไม่ได้แกะเลยนะครับจากถุงจากถุงเลยนะครับห้ามแกะนะครับทุกท่านนะครับเนี่ย แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ เนี่ยแบบเหรียญเดียวเนี่ย แบบผ่านการใช้นะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเนี่ยหลายวาระเลยนะครับ แบบนี้แล้วจะนี่เห็นไหมด้านหน้า นะครับแล้วเอ่อเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับ เนี่ยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ย เหรียญผลิตเป็นจำนวนมากนะครับสิบล้านกว่าเหรียญสามล้านกว่าเหรียญ ห้าล้านกว่าเหรียญไม่ยังไม่มีราคาแต่ถ้าเป็นถุงครับ ถ้าผ่านการใช้แล้วนะครับผ่านการใช้แล้วไม่มีราคานะครับผ่านการใช้แล้วยังไม่มีราคา อ่านี่เห็นไหมครับถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับทุกท่านลองหยิบเหรียญทุกท่านมาดูนะเนี่ยไปหมุนไปช้าๆนะครับ เป็นพระเศียรกลับนะครับย้ำเลยนะครับเป็นพระเศียรกลับมีราคานะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับสูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับสูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับสวัสดีครับ รับซื้อด่วนเลยนะครับเหรียญสองบาทนะครับนะครับเหรียญสองบาทแบบ รุ่นไหนแบบไหนก็ได้หมดนะครับ ขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงแบบธรรมดาไม่รับซื้อนะครับ แบบธรรมดาไม่รับซื้อ สวัสดีครับ